ถุงเท่าไหร่คะ
กิโลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
โอ
อืมกิ้โลละหนึ่งร้อยบาท
โลละร้อยองุ่น
ค่ะมันเป็นองุ่นไอ้ไข่ปลาโคราชเลยค่ะ มาซิมเบิร์ค่ะบอซื้อมาเป็นหยังค่ะ
มาองุ่นน้อยองุ่นไข่ป่า
องุ่นไข่ปลา
องุ่นไล่เม็ดนะ ไปจิ้มน้ำเขาทำไม
อุ้ยนั่นน่ะไปเบิ่งมาย่าสวยแท้
ไปจิ้มเป็นก้อน
ยกเป็นถาดก็ได้ ยกเป็นลังสักลังละสามร้อยห้าสิบนะคะ
อืม
เนื้อจะมีอยู่ที่สี่กิโล
อืม
สี่โลครึ่งค่ะ เอาไว้ทำบุญ
เปิดเข้ามาเลยก็ได้
มาเด้อค่ะกินตำมะกุ้ง
มามากินตำมะฮุง
อืม
ค่ะ อยากอาย
อืมองุ่นปลูกเองบอกคะ
มันเป็นยังค่ะของเขามาเนี่ยนี่
องุ่นโคราชค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยปลูกไง ปาด
งามค่ะ ยกลังสามร้อยห้าสิบมีสี่โลครึ่งนะคะ
ยกลัง
อืม
สาม
อันนี้เป็นอันนั้นบอก หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลค่ะ ยกลังก็ได้ค่ะสามร้อยห้าสิบมีสี่โลครึ่ง
เอาเอาร้อย
อ๋อย่า
ให้น้องน้ำมนต์
อ๋อ
ย่าซื้อแล้วหนึ่งร้อยเนาะ
ให้น้องขอบคุณให้น้องน้ำมนต์กับโอม
ใจเย็นใจเย็น
ให้น้องน้ำมนต์
สองพี่น้องเขานั่นละ
อืม
อืม
น้ำมนต์จะชอบ
องุ่นไร้เม็ดบอกคะ
หวาน
ค่ะ ชิมซิมเบิ่งค่ะ หนูอยากให้ซิมเบิ่งสักก่อน
อืม อืม มามาจากไหนนะ
ได้แล้ว
มาจากวานอนค่ะ แต่ว่าเอามาจากโคราชค่ะ
อ๋อมาจากโคราชเนาะ
มาห้าพี่บุญบ่
หนูคนวานอนแต่ว่าแฟนหนูขึ้นไปหลับเอาเสร็จนะคะ
มามานอน
อ๋อ
อ๋อก็เลยมา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เลยพากันมาเลาะฮอดพี่อืม
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวไปเบิ้งถาดสามร้อยก็ได้พี่น้อง
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สี่กิโลครึ่ง
โอ
สี่โล
นะคะ จะ
้
ครึ่ง
ได้ดีกว่าซื้อเป็นกิโลเลย
เนื้อสวยมากเนาะ แมนแมนแมนสวยสวยสวย ย่าไม่ซื้อเอาไว้ไหว้บ่ย่า
ไม่ได้เอาไปซื้อผลไม้มาแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ อ๋อพอดีไปซื้อมาแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสวยสวยค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ว
ซื้อแล้ว
อันนี้ซื้อให้น้องเขา
ขอให้ได้ขายดีเด้อ
สาธุค่ะหนูอยากเบิร์ดดู
จ้าเดี๋ยวก็หมดค่ะ องุ่นสวยมาก
มากอันนั้นอันนั้นมากอันนั้นอันนั้น
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะตำ
ป้าดา ขึ้นไปเอาหอย
เออตำอะไร
แล้วเอาหอยแล้วไอ้นั่นเลยแบบปูเอาเสื้อทั้งตู้เลยนั่นเลยซอยบอก
หั่นไหมหั่นหรือไม่หั่น
อันเด เอามาพี่ก็ได้
นี่ นี่
มามา
ฮะ
อ่ะทำยังไง
ใส่ใส่ใส่เป็นโตก็ได้ เอามาจิ้มพี่
เอามาจิ้มพี่แล้ว
เดี๋ยวกดกดกล้องกดถ่ายกันเลยเพราะ
จิ้ม กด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 
เจ้าก็จิ้มใส่นั่นแหละเดี๋ยว
โอ้ป้าดาอุ่นแล้ว
เมื่อวานนี้นะอร่อยนะจำเจียวนะเขานึ่งเอานะวันนี้เขาเอาไปต้มใหม่มันเลยเหนียวเลย
ว่า
เดี๋ยวเลยใช่ไหม
โอ้ ต้มใหม่มันจะเหนียวบ่
อืมเขานึ่งนะมันไม่เหนียวนะเมื่อวานนี้นะค่อยกินอร่อย
บ่ สมพ่อมือเช้าเนี่ยเพิ่นเอิญว่ากินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
สวัสดีค่ะ
อืม
อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิ
มา
ผู้บ่าวเลี้ยงควาย
วนะคะวันนี้ก็จัดเมนูแซ่บมือบ่ายอีกแล้วนะคะ
เพิ่นเอิญผู้บ่าวเลี้ยงควายมากินข้าว
วันนี้ป้าแย้วเราไปจัดการตำ
เอินข้าว
เรื่องควายเจ้าอ่ะ
เออผู้บ่าวเลี้ยงควายว่าเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเคยเลี้ยงควาย
โอ้ยควายหลายแต่ได้เนาะเลี้ยงควาย
อืม
อ่า
ทุกหลังคาเรือนเลย
อ่า เลี้ยงควายสมัยก่อน
ยังไงนะไม่ได้จะเจอผู้บ่าวเลี้ยงควาย
วันนี้มาเห็นผู้บ่าวเลี้ยงควายแล้วก็เห็นสภาก็เห็นตัวเองที่ตอนเลี้ยงควาย
อืม
เออ
เออ สมัยนั้นมาควายควายละงามแต่ไหนใหญ่
เออ
งามกว่านี้อีกมันแบบว่ามันสูงสูงอะ
อ่า
เมื่อไรจะไปเบิ่งมุมของเจ้าเนื้อมันได้หัวได้หางบ่
เออ
ตรงนี้
โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะร่วมด้วยช่วยกัน
เบิดแล้ว
เอาน้ำใหม่นั่นเท่าเด็ดอะไร
หอยหอยหอย
หน่อไม้เด้เบิดแล้วบ่หน่อไม้
น้ำใหม่หวานเท่าเด็ดหมดแล้วบ่
หมดแล้ว
ตำแล้วนะคะ ตอนนี้เมนูมื้อเที่ยงนะคะอ่ะตำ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 
มื้อบ่ายมื้อบ่าย
มื้อบ่ายแล้วนะคะ
เห็นว่าของข่อยค่ะคอขาดนี่ เมื่อนั้นเราตำ
โอ้ยพอดีเลย
เมื่อนั้นเรา
โอ้
สวยเลย
ตำแล้วบอกอันนี้
ขมงโคงเขียง มื้อเที่ยงของที่นานะคะบ่ายสองแล้ว
นี่
ทีมเฝ้านา
ทีมเฝ้านาตำตำหอยนะวันนี้นะ
ทีมเฝ้านา มื้อเที่ยงกับทีมเฝ้านา
ตำป่าตำดง
ตำป่า ตำป่า
เราก็ทำการล้างแล้วเราก็ทำการเตรียมไว้นะคะ ทีมเฝ้านา
เพราะว่ามันเบิดแล้วนะ มีหน่อไม้นะ
เรียบร้อย
หมดแล้ว
นี่แล้วก็มีใบบัวบก
เออคอยไปว่าสัตว์ปะใส่หัน
เอามากระถินบ่
มันก็เอาอยู่มันก็ที่อ่อนได้บ่
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแม่นมากระถินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไป
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บเออฟาดเอาฟาดเอาเลย
ฟาดเอาฟาดเอาเลยข้าวเดียว
ขึ้นเลย
<laughs> แม่ดาบอกขึ้นก็ไม่มีปัญหาแม่ดา
โอ้มองไปดู
เดี๋ยว
สีสีเสื้อ
โอ้สีเพิ่นจะสะท้อนได้
โอ้นั่นไม่ได้ฉลาดกว่าใครดูนั่น
ผีเสื้อประดาบ่
แบบว่าส้ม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 
กระถิน
ส้มแส
ต้มอะไรนะ
ใบใบ
บอกเราเอาใบมัน
นู่นฉลาดดูนะโอ้
เป็นอะไร <laughs> ปีนขึ้นรถกระบะ
การ
เขาทาเอาอ่อนๆเด้อ
เออในการในการ แต่ดาด้ารู้เลยนะ
ธรรมดาที่ไหนไม่ได้ ก็ได้อยู่
ฝ่ายสตาฝ่ายแบบเก็บผักเนี่ยมันมี
อันนี้ใบบัวบกป้าดาว่าเอามาให้ค่อยต้ม
บ่
ซ้ำใน แต่ค่อยก็ เขาก็ไม่ไม่รู้นะว่าใบบัวบกมันแก้ซ้ำในแบบพันแบบนี้ค่อยไม่ได้
อันนี้เขากินนะ
ตำ
ลองกินจิ้มดูดิ
เออเขาก็ว่าอยู่ใบบัวบกอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
มันมีแบบนึงที่เขาเอาไปปั่นกินน้ำอ่ะเขียว
คือใบใหญ่แต่
มันใบใหญ่เนาะ ก็ก็ยังไม่กล้ากินเลย ใบใหญ่เกิน
นี่นะคะ เอฟ ซี เราก็จะชิมค่ะ
ตอนนี้นะคะน้องปูก็ตำ
อืมแซ่บอีหลี
เป็นไง
ทานทุ่ง
แซ่บอีหลีเด้อ
ส่วนป้าดาส้ม ปีนต้นกระถินอยู่นะคะ มีบุญ
พันแผนกหาผักแผนกหาผัก
แผนกหาผัก ดูเจ้ามีบุญก็วิ่งไปตาม วิ่งไปตามแม่แล้วไปแล้วเอาไปแล้ว
เราก็จะใส่ขนมจีนนะคะเราก็
มีบุญมีบุญ
แช่น้ำไว้แล้ว
ส่วนแม่ก็เอากระถินมันได้มาแก้อยู่บ่ไม่มี
มาแกะไอ้เปรี้ยวซื้อมาเลยดิ
แต่ไม่เป็นไรเปรี้ยวเอามาแล้ว
เอาตัวอ่อนฮะ
เออ เอาอ่อนๆนั่นล่ะ ทางนี้ก็ยวกยวกยวก
ตำปลา
เส้นข้าวปุ้นลงไป ผักเกษตรลงไป ขาดไม่ได้ก็คือผงนัว
ใส่แล้ว
ใส่แล้วบ่
แมน อันนี้ตำซั่ว ใส่น้ำปลาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมัน มากระถิน
ใส่ถาดใส่ถาดเลยบ่
กระถินมาโหยใส่ถาดหรือใส่จานทีละถาด
ใส่ถาดเลยเดี๋ยวค่อยทำวันนั้นให้แม่กิน ถาดยักษ์
โอเคได้ถาดแล้วนะคะ
กระถินมา
หาไปใส่ได้นะ
โอ้ พี่น้องเอ๋ย
ไม่เผ็ดเมื่อวานเมื่อก่อนนะเผ็ด
น้ำลาย บ่
อะไรไม่ได้
ตำถาด
ทำถาดยักษ์
ล้างเลย อ่า
จำปาบอกมือ
ฮะ
เรียบร้อยนะคะนี่นะคะ
ปลา ไม่ได้เอาอาหารไม่ใส่กระเป๋าไปให้กินจำปาบอกว่าหมื่น
โอเคค่ะ
สายก็เข้าพอดี
อ้าว
ได้กินกัน
กระถินแก่ โอ้กระถินแก่นะกระถินแก่เต็มเลย เออแอนจะเข้าย่างบอก ย่างเลยยี่สองอัน
โอเคเดี๋ยวบอก เอฟ ซี เอฟ ซี เขาอยากได้
เอฟซีจะได้
เดี๋ยวถ้าเขาส่งที่อยู่มาให้เขาเอาเดี๋ยวบอกคอยคอยส่งไปให้
แซ่บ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 ทั้งซีดทั้งแซ่บแซ่บไปถึงสวง เอาอีหลีได้ตอนนั้นนะ
แซ่บนะครับ
ไม่ได้จะ
เห็นเพลงนะเนาะ
ย่าจะบ่เข่าบ่
ข่าวอยู่ข่อยอยากกลัวยานมันเพชรอันนี้เลยทิมเลยบ่เปลวทิมเลยบ่ มุดได้อยู่นี่เลยพี่
มันมีน้ำจิ้มนี่นะคะ
มีทั้งกระถินมีทั้งใบบัวบก
เห็ดแต้มบดแดงทั้งเบิด
นี่นะคะเราก็จะกินกันแล้ว
ก็เลยอันนี้อันนี้อีกบ่
แซ่บๆมื้อบ่ายนะ
ไม่มีน้ำจิ้มนะที่เลยน้ำจิ้มนะที่เลย
ซื้อไปแล้ว
ทั้งหมดทั้งหมด
แซ่บสุดยอดเลยปูเอ้ย
แซ่บบ่บ่ได้เผ็ดปานใดเนาะ
เผ็ดอยู่อ่ะ
เผ็ดนี่บ่เผ็ดบ่ได้เผ็ดแม่ดาเนาะ
ถ้ามันเผ็ดก็ค่อยก็ยอมแล้ว
มันเป็นเบิ้ง
แม่นบอก
อืม
ถ้ากินข้าวแล้วนะมันจะบ่เผ็ด
กินข้าวอิ่มแล้ว
บ่เผ็ด
กินข้าวอิ่มแล้ว
เดี๋ยวชิ้นหนึ่งที่เขา ใส่ตู้เย็นไว้
น้ำปลาในบ้านไม่กินบ่
เคยเห็นค่อยนั่งร่วมวงไหมไม่เคยนั่งร่วมวงเนี่ย
อร่อยมากนะ
ก็จะกินอันผักเยอะ
แม่คำใส แม่คำใสกินข้าว
ๆแล้วไหลสด
ขายผ่า
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องพี่น้องมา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 แซ่บหลายแซ่บหลาย
ตำมะฮุ่ง
ตำมะหุงรอบบ่าย กับบักกะทินอ่อน อืมขายยังเนาะแบบนี้เนาะ
ขายยังแล้วค่ะ
ข้าวมา
ขายยัง